คืนตำแหน่งคุณถวิลไปเนี่ยทำไมไม่จบก็เพราะคุณยังรักษาการอยู่ไงก็เพราะคุณยังกินเงินเดือนหลวงในฐานะนายกรัฐมนตรีอยู่ไง คุณไปไหนมาไหนคุณใช้รถหลวง คุณใช้ข้าราชการของหลวงงบประมาณของหลวง ขนาดวีลแชร์ยังเป็นวีลแชร์ประจำตำแหน่งนายกพิการทางสมองอย่างคุณเลย ทุกอย่างครับพี่น้อง เป็นไปโดยตำแหน่งเงินเดือนยังรับทุกบาททุกสตางค์อยู่ มันจะจบได้ยังไง เหมือนเรานี่พี่น้องครับผมเองเรียนกฎหมายมา จบกฎหมายนิติศาสตร์บัณฑิตจากรามคำแหงพี่น้องที่เคารพครับรามคำแหงนี่ยิ่งใหญ่มาก ใครเรียนเก่งเนี่ย3 ปีได้เกียรตินิยม แต่ผมเนี่ยตั้งใจเอาไว้ว่าผมจะไปเป็นทนายความมืออาชีพ ผมมองว่าเรียน 3-4 ปีล่ะมันจะไปได้อะไร มันต้องเรียนโดยละเอียด วิชาไหนไม่เข้าใจเราลงทะเบียนซ้ำ ล่อไป7 ปีเต็มครับพี่น้องครับ คนเรียนเก่งของรามคำแหงตอนนี้เขามีระบบพรีดีกรีเนี่ยเป็นยังไงจบม.3 อยากเรียนคณะอะไรปริญญาตรีไปเรียนได้เลยตอนนี้เรามีด็อกเตอร์ที่อายุแค่23 ปีครับพี่น้องครับ แต่อย่างเรานี่มันไม่ได้เรียน pre-degree เพราะมันกินเพชรดีกรีมาเยอะ ในฐานะคนที่เรียนกฎหมายมาเยอะครับพี่น้องครับ ไปขโมยของในห้าง ผมบอกผมเอาของมาคืนคุณแล้ว จบกันไปอย่างนี้จบหรือไม่จบพี่น้องจบไหม ไม่จบ มันจะจบได้ยังไงครับมันต้องดำเนินคดี มันต้องเรียกร้องมันต้องทั้งทางแพ่งทางอาญาเยอะแยะมากมายคนเรียนกฎหมายเนี่ยเขารู้แล้วนักกฎหมายอย่างผมนี่ก็รู้ด้วย ไม่ธรรมดานะครับสมชาย หนองฮีเนี่ยว่าความมาแล้ว ทั่วราชอาณาจักรนะครับ นี่ไม่ได้คุยลูกความติดคุกคดีเดียว นอกนั้นประหารหมด ถึงได้เป็นทนายที่ไม่ได้ความนี่ยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย รามคำแหงก็เปิดโอกาสใครเรียนเก่งก็เรียนไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้พี่น้องเคยเห็นนะฮะว่าลักษณะแบบนี้นายกแบบนี้เขาเรียกว่านายกที่เอาดีใส่ตัวไม่ยอมรับกฎกติกามารยาทอะไรต่างๆเลยสิงคโปร์นี่พี่น้องครับกฎหมายเขาเข้มแข็ง เราต้องกฎหมายเข้มแข็งเหมือนสิงคโปร์ เดินไปไหนมาไหนไปขากถุยเขาจับนะครับ เขาจับนะครับแต่บ้านเราเนี่ยเอาเห็นหน้าเชลิมเราอยากจะถุยใส่ก็ถุยได้ แต่เราไม่ทำ ใช่ไหมเราไม่ทำเราเป็นผู้ดี เราทำอะไรก็ได้แต่สิงคโปร์ซาอุดีอาระเบียเขายึดกฎหมายเข้มแข็งบ้านเรานี่เวลาปฏิรูปกฎหมายต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเข้มแข็งเท่านั้น เหมือนนี่ไง เรานี่ย่อหย่อน ทักษิณรวย ถึงไม่ผิดกฎหมายแต่พี่น้องของผมพี่น้องเศร้าหน้าผม จนทำผิดจึงต้องติดคุก คุกมันมีไว้ขังคนจนอย่างเดียวใช่ไหมระบอบทักษิณ นี่คือความไม่เป็นธรรม ของสังคมนี้พี่น้องที่เคารพครับเราอยากจะเรียนให้พี่น้องเห็นว่า ตอนนี้สอรสเองนี่ก็ใกล้อวสานสวสมบูรณ์ทองบุราณ คนยโสธรบ้านผมนี่แหละครับ อยู่นี่ก็มีพ่อใหญ่ อิสระสมชัยของเฮาอยู่บน ท่านสวสมบูรณ์ทองบุราณได้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ว่าการที่ นายกรักษาการเนี่ย จะมาตั้งหน่วยงานต่างๆโดยไม่ได้รับอนุญาตจากกกต.นี้ทำได้หรือไม่ ปรากฏว่าสอรส ตั้งขึ้นมาโดยไม่ได้รับอนุญาตใดๆจากกกต.เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องและวินิจฉัยพี่น้องครับเผาไทยต้องถูกยุบพรรคอีกแล้วพี่น้องครับ นายกนกแก้ว นางดอกงิ้วเนี่ยนะครับและครม.ต้องถูกตัดสิทธิทางการเมืองไปอีก5 ปีครับพี่น้อง คิดดูที่ว่าคดีที่รออยู่นี่มันเท่าไหร่ พี่น้องครับ แล้วสิ่งที่เขาทำคืออะไรครับสอรส คิดอะไรต่างๆนี่ออกมาเนี่ยแต่ละอันเนี่ยเขาบอกว่ายังไง ภาษิตคงจะเป็นแบบนี้ อยู่สอรสอย่านิ่งดูดาย ปั้นไอเดียควายๆให้คนเขาด่าเล่น ก็ออกแถลงการ7 ข้อนี่ยังไงครับคนด่าอยู่แล้ว แล้วแต่ละคนเนี่ยอย่างคุณเฉลิมเนี่ย ชื่อก็บอกอยู่แล้วไม่ตรง เฉไฉไปเรื่อย แล้วบอกว่า ในทะเลมีฉลาม มาสภามีเฉลิม เฉลิมคนนี้แหละครับที่ปกป้องทักษิณ เฉลิมคนนี้แหละครับที่บอกว่าเป็นขี้ข้าทักษิณอย่างภาคภูมิใจที่สุดครับ เฉลิมคนนี้เองด็อกเตอร์ทางกฎหมายคนนี้เองที่บอกว่าทักษิณ ไม่ได้ทำผิดกฎหมายแต่ทำสิ่งที่กฎหมายห้าม นี่คือวาทะของเฉลิมครับพี่น้องครับ ซึ่งมีลูกชายชื่อไอ้เปิด อย่าให้ผมลืมฟื้น ใครดูแลอีก ทาลิศสีดวง บักตาสวด พี่น้องเคยเห็นหนูซิ่งตาสวดบ่ ตาสวดนี่ พฤติกรรมเนี่ยไม่ชอบมาพากลอยู่แล้ว แล้วที่สำคัญ มีคนหัวล้าน มาอยู่ในนั้นด้วยครับ คนหัวล้านคนนี้เป็นหัวล้านที่ไม่ได้มีประโยชน์ หัวล้านมันมี7ประเภท ที่ดีๆ1ทุ่งหมาหลง ทุ่งหมาหลงนี่ล้านยังไงล้านตั้งแต่นี่มาถึงท้ายถอยเลยครับพี่น้องครับ ใครที่มีสามีเป็นคนหัวล้านทุ่งหมาหลงจงภูมิใจครับ แสดงว่าสามีท่านเป็นคนขยัน ทำการงานโดยเฉพาะขยันทำการบ้านครับ ขยันทำการบ้านจนภรรยาเนี่ยไม่ไหวแล้วเอามือค้ำไว้อย่างเงี้ยพี่น้องค้ำไว้อย่างเงี้ยจนผมหลุดหมดเลยครับพี่น้องครับ มันมีทุ่งหมาหลงดงช้างข้ามง่ามเทโพ โดตีแปลง ชาโดตีแปลงนี่คือล้านตรงหัวเนี่ยฮะ ตรงหัวนี่ไม่มีผม ใครที่มีสามีลักษณะแบบนี้บอกได้เลยว่าสามีท่านเป็นคนขี้เกียจ ขี้เกียจทำการบ้านอย่างหนัก ดึกดึกดื่นดื่นได้เวลาแล้วไม่ยอมทำ ภรรยาต้องเอามือจิกหัวตรงนี้ขึ้นมาครับพี่น้องครับ มันเลยล้านเฉพาะตรงนี้ ไม่ยอมทำ ซึ่งเรื่องนี้มันต้องทำแม้โจทย์มันจะเก่ามันก็ต้องทำ ชาโดตีแปลงแรงกระพือปีกนี่ไอ้ปึ้งชัดเจนแรงกระพือปีก ฉีกหางฟาดราชคลึงเขาพี่น้องที่เคารพครับที่สำคัญ คืออะไรสรส ทำในสิ่งที่คนไทยทนไม่ได้ จะทูลเกล้า ให้ครม.ทูลเกล้า ว่าถ้าสมมติว่าศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยว่านายก พ้นสภาพไปครม.ต้องพ้นสภาพหรือเปล่า ซึ่งเป็นเรื่องที่มิบังควรครับเขาใช้คำว่าขอพระบรมราชวินิจฉัย พวกนี้เนี่ยครับไม่เคยรู้ที่ต่ำที่สูง พี่น้องที่เคารพรักครับ ผมเองเคยทำรายการเกษตรพอเพียงผมเคยทำรายการผู้ใหญ่บ้านดำดี ผมทราบว่าในหลวงของเราทรงงานหนักมาตลอด60กว่าปีที่ทรงครองราชย์ แล้วโครงการทุกโครงการที่ในหลวงทำครับพี่น้องครับแก้ปัญหาระยะยาว นายกนกแก้วระบอบทักษิณไม่เคยชอบเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเพราะอะไรเพราะเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงทำให้คนเข้มแข็งทำให้คนไม่ต้องพึ่งพาอาศัยนักการเมืองซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ทักษิณชอบครับพี่น้องครับ และพี่น้องเห็นไหมตลอดที่เราชุมนุมมามวลมหาประชาชนลุงกำนันนักวิชาการทั้งหลายเราเสนอทางออกประเทศไทยด้วยการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งแต่พี่น้องเคยเห็นไหมว่าพรรคเผาไทยเสนอเรื่องการปฏิรูปหรือไม่ไม่มีมันจะเอาเลือกตั้งอย่างเดียวเพื่อมาฟอกตัวเองครับพี่น้องครับ นี่คือระบอบทักษิณ สิ่งที่ทักษิณทำนั้นคือรวบอำนาจ เราเองเมื่อเราครับ ทำการปฏิรูปประเทศไทยพี่น้องครับ การคอร์รัปชันเรายอมรับไม่ได้แล้ว แต่ถ้าหากว่าจังหวัดนั้น มีผู้ว่ามาจากการเลือกตั้ง และอาจจะมีการคอร์รัปชันเล็ดลอดไปมันก็อยู่ในแวดวงเฉพาะจังหวัดนั้นเท่านั้นเอง ความเสียหายมันจะต่างจากระบอบทักษิณที่มันกินรวบทั้งประเทศไทยครับพี่น้องครับ สั่งมท.1 มท.1 สั่งการไปผู้ว่าผู้ว่าสั่งนายอำเภอ เป็นระบอบที่เลวร้ายที่สุด ผมเคยทำรายการเกษตร ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงของเรา โครงการของในหลวงครับพี่น้องครับผมยกตัวอย่างเรื่องเดียว โครงการเนี่ย หญ้าแฝก หญ้าแฝกซึ่งนายกนกแก้วบอกว่าหญ้าแพรก หญ้าแฝกนี่นะครับป้องกันการทลายของดินพี่น้องเชื่อไหมหญ้าแฝกเนี่ยกว่าที่ในหลวงจะให้ประชาชน หรือ โครงการอะไรก็แล้วแต่ที่จะส่งมาถึงมือประชาชนพระองค์ท่านทรงทำงานวิจัยที่สวนจิตรลดาเรียบร้อย หญ้าแฝกนี่รากของหญ้าแฝกมีความยาวมากถึง 3-4 เมตรครับพี่น้องครับ แล้วรากหญ้าแฝกเอาไปทำอะไรได้บ้างนอกจากพังการกั้นพังทลายหน้าดินแล้ว กั้นอะไรได้ครับเอาหญ้าแฝกเอารากนั้นไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยใช้ในธุรกิจสปา พี่น้องอีสานบ้านผมแล้งในหลวงมีฝนหลวง ในหลวงนั้นเนี่ยนะครับ พระองค์ท่านทรงอยู่เหนือการเมืองทรงอยู่เหนือความขัดแย้ง แต่ระบอบทักษิณพยายามจะดึงพระองค์ท่านลงมา พี่น้องเห็นธาตุแท้หรือยังว่าแท้ที่จริงแล้วพี่น้องครับ ที่ตำรวจเลวๆบางคนให้ข่าวว่าไอ้โกตีมันหนีไปต่างประเทศแท้จริงแล้วไม่ใช่ ซุกปีกตำรวจเร็วๆอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนี่พี่น้องครับ ไอ้โกตีไอ้ตั้งอาชีวะ เมื่อเห็นแถลงการสรส พี่น้องก็จะชัดเจนว่า พวกนี้ครับ เป็นบุคคลที่เป็นอันตรายที่สุดต่อสถาบันอันเป็นที่รักของเรา พี่น้องเสื้อแดงทั้งหลาย พี่น้องเห็นไหมฮะข้อเท็จจริงจากการชุมนุมวันที่ 5 ที่ถนนอักษะ โรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมสกายเข้ามา หมิ่นในหลวงพูดถึงมาตรา 112 พี่น้องเสื้อแดงพอได้ยินไอ้โรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมพูดแล้วมีคนแปลเท่านั้นลุกกันพึบหายไปจากถนนอักษะเกือบครึ่งหนึ่งเลยครับพี่น้องครับ ปรบมือดังๆให้พี่น้องเสื้อแดงที่รักในหลวงของเรา พี่น้องครับ ได้เวลาแล้ว ที่เราจะต้องร่วมกันต่อสู้ ปฏิรูปทุกอย่างเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้น อย่าตะแบงที่จะเลือกตั้งในเมื่อเรายังไม่ได้สร้างบ้านแปลงเมืองของเรา เราจะต้องสร้างสรรค์ทุกอย่างให้ดีแล้ว นักการเมืองไม่เคยพูดถึงสิ่งเหล่านี้แต่เราก้าวข้ามนักการเมืองไปแล้วมวลมหาประชาชนก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ไปแล้ว